ไปแล้วนะ ไปเลย ไปเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ไป เกาะไว้นะ ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก แล้วพ่อไปรอข้างล่างแล้ว ไม่เป็นไร เกาะไว้เลย มาแล้วแทน เร็ว นี่ นี่ ดูพ่อแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไปเลย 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 โอเค ลงเลย ลงแล้วก็จับไว้ นี่ โอเค